มาหลุดมาพี่กุ๊กกุ๊ก อะไรเนี่ย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะแหมทำไมตกใจไปได้แค่เนี่ยเป็นเวลา 3:00 เอง
แล้วมาทำใน 3:00เลยดู พระจันทร์ขึ้นแล้วเนี่ยจะแปลงร่างแล้ว
เฮ้ยวันนี้นะคะเป็นควันหลงวันลอยกระทงแล้วพี่กุ๊กกุ๊กนะคะก็มีอุปกรณ์ นั่นก็คือ นี
โอ้ยของเล่นทั้งนั้นเลย
่ มันเป็นประทัดนะนี่ประทัดเต็มนี่เลยนะ ในนี้นะคะจะมีประทัด10 อย่างนี่ อันนี้จะเป็นวิตต้มใช่ไหมที่มันจุดขึ้นฟ้า อันนี้จะเป็นไฟเย็นนี่ที่ทุกคนจะรู้จัก
นี่คือ ประทัดที่แบบเด็กๆเล่นได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็เป็นกระเทย
กระเทียม
เอ้ยกระเทียม
ชอบมากเลยเนี่ย
นี่
ผัดกินกับหมูตอนเช้าอ่ะ
ไม่ใช่
หมูกระเทียม
และนี่ก็เป็น หมุนวงล้ออ่ะใช่ไหมบัวกระต่ายและนี่ก็เป็นผึ้งหลวง นี่
ไอเนี่ยไอผึ้งเนี่ย
ทำไม
จุดทีไรนะวิ่งหนีกันป่าลาบพี่กุ๊ก
โอเคเดี๋ยวเรามาลองจุด
มันบินสเปซสปานะ
อันที่6จะเป็น
อันนี้หกก็เช็ดที่พี่กุ๊ก
อันที่6จะเป็นควันสี นี่ ส่วนอันที่7นะคะนี่ อันนี้คือ
หม้อไม่นาค
โอ่งมังกร อันที่8ก็คือ
ไม้สอยมะม่วงเราพี่กุ๊ก
ตัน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 
พี่กุ๊กเดี๋ยวมันหักนะ
อ้าว
หักแล้วจุดไม่ได้นะ
อันนี้คืออะไรนะ กระบอกไฟใช่ไหมที่มัน เนี่ยเอาไว้เสียบตูดคน
ดอกไม้ไฟ
และอันสุดท้ายก็คือ นี่โคมลอยนั่นเอง
โอ้ นึกว่าสวิงตักปลาพี่กุ๊ก
โคมลอยค่ะนี่
พี่กุ๊กเข้าไปอยู่ดิ เดี๋ยวจะจุด
แล้วเข้าไปอยู่ในเอ้ยเข้าไปไม่ได้
แล้วเดี๋ยว จะจุดให้พี่กุ๊กกุ๊กลอยไปกับโคมไปเลย
นี่และอันนี้คืออันสุดท้ายนะคะอันนี้อันแถม นี่
คืออะไร
ลูกโป่ง
ไม่เห็นมันพิเศษตรงไหนเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
นี่ไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดานะคะเราสามารถเปิดไฟ
โอ
นี้่
ไฟวิบวับอะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
แต่ทำไมมันถึงจมแล้วมันไม่ลอยแล้วอ่ะ
นั่นไงก็ลอยอยู่นั่นไงนะ
นี่
ไหนพี่กุ๊กลองถือด้ามเขาสิ แล้ว เปียว แก๊สขโมยแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
เพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วันนิ่ง
ตดอัดพี่กุ๊กตดอัดเข้าไปสิ ตดก็เป็นแก๊สเหมือนกัน่อ่ะ
ไม่ใช โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะมาจุดประทัดกันเลยก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
กุ๊กในถุงยังมีอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย อันนี้ชอบเล่นมากเลยเมื่อก่อนเนี่ย
อะไร
เอาใส่หนังกระติกแล้วยิงกับพี่กุ๊กกุ๊กเมื่อก่อนน่ะ
ควันสี
ไม่ใช่
อะไร
ไข่มังกือ
ไข่มังกร
นั่นแหละ
เว้ยอันนี้มันเสียงดังมากเลยนะ
ไม่ดังมันแต๊ะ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 เฉยกุ๊ก
เนี่ย เหรอแล้วหมาจะตกใจไหม
เขาว่า หมาชอบตกใจเสียงประทัดหนีออกบ้านหลายตัวนะพี่กุ๊ก
โอ้อันนี้มันดังมากไหมคะพี่อูไม่เคยเล่น
ไม่ดังอยากรู้ต้องลองพี่กุ๊ก
โอเคโอเคมา
จุดโยนเลย
นี่ ทุกคนต้องระวังนะคะเนี่ย
ความจริงอันตรายนะพี่กุ๊กถือแล้วโยนอ่ะ เขาให้เอาวางไว้
โอ้
ไม่เท่าไหร่นะพี่กุ๊ก อันนี้คือ
ไข่มังกร
ไข่มังกร
ไม่ดังเลยเดี๋ยวเราจุดทีเดียว3 อัน
โอ้ ต้องวางกับพื้นพี่กุ๊กแล้วก็จุด เอวิ่งเอวิ่ง มาหลุดมาพี่กุ๊กกุ๊ก อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยพี่กุ๊ก
เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
หมาหลุดออกบ้านเลยอ่ะ
หลุดออกมาได้ไงอะ
โดดออกรั้วมาแน่เลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย โดดออกรั้วเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำยังไงดีอะไอตัวเนี่ยดึงดาวซนมากเลยจะเอาเข้าบ้านยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ
ดึงดาว โอ้ยไปแล้ว โอ้ยดีแล้วเนี่ยที่เราอะจุดประทัดเองและอยู่ใกล้บ้านไม่งั้นนี่โอ้ยดึงดาว
นู่นหนีออกบ้านไปนู่น หนีเลย หนีนู่นแล้ว หนีนู่นแล้ว
เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำยังไงดีโอ้ย <coughs> โอ้ยดีนะเนี่ยทุกคนที่เราอะอยู่ถ้าดึงดาวหนีออกจากบ้านตอนไม่มีคนอยู่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ยุ่งแน่เลย โอเคเขาอะตกใจเสียงดัง งั้นเราอะจะต้องจุดอะไรที่มันเบาๆนี่ไฟเย็น นี่ไฟอุ๊ยดึงดาวไม่กลัวเหรอไฟเย็นอะ โอ้ย ดึงดาว ดึงดาว
ดึงดาวหอมแก้มมาพี่กุ๊ก
ดึงดาวนี่ นี่ วิไม่สนใจเลยอ่ะ
โห ไม่ขนาดจิตใจดึงดาวเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าวแล้วพี่เมื่อกี้หนีออกจากบ้านมา เนาะดึงดาว อ่ะนะ อ่ะดึงดาวดูนะ
แล้วแพนด้าหายไปไหนพี่กุ๊กกุ๊ก
แพนด้าอยู่ข้างในบ้านค่ะ
แพนด้ากลัวประทัดเหรอ
กลัวประทัดมาก ไปแล้ว อ้าว ดึงระวัง
โหดึงดาวกลัวมากเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ดึงระวัง
ดึงดาวกลัวมากเลยนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ดึงระวัง
โหลูกนี่ไกล
เฮ้ยแต่เขาตกใจอยู่นะดูดิ
สงสัยมากกว่าพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
ทุกคนเมื่อกี้มันพุ่งใส่เสาไฟฟ้า
นั่นเสียอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ดีไม่พุ่งใส่เข้าเบ้าตาเรา
เนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยมันทำไมหลุดออกมา นี่ กินแอปเปิลได้
ไม่ใช่ ทีก่อนเนี่ยแพนด้าจะวิ่งเข้างับนะพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
โอ้จริงด้วย
ถ้าจุดต้องจับดึงดาวไว้นะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอเคมา
เล่นอะไรต่อดีเฮ้ย
เล่นเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
ดึงดาวน่ะดึงดาวเคี้ยวแล้วดึงดาวจะเล่นเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไร อันนี้คือบัวกระต่าย
ดึงดาวชอบกระต่ายเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยดึงดาวเคยคาบกระต่ายแน่ นี่อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นหมุนๆใช่ไหม แล้วมันเป็นบัวกระต่ายยังไงใครตั้งชื่อ
อะไรดำๆกลางถนนพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไร
ร่องรอยเลย
ร่องรอยเรานั่นแหละอ่ะเอานะ
กุ๊กโยน พี่กุ๊กเข้าป่าแล้วเนี่ยเขาให้เอาวางไว้กับพื้นพี่กุ๊กกุ๊ก เล่นไม่คือพี่กุ๊ก
ทุกคนเมื่อกี้พี่กุ๊กกุ๊กนะคะเล่นผิดวิธี
เต็มหน้าจอเลยพี่กุ๊ก
ทุกคนเมื่อกี้พี่กุ๊กกุ๊กเล่นผิดวิธีนะคะเขาจะต้องเอาวางไว้กับพื้นอย่างนี้
ใช่แล้วด้านตูดลงแล้วก็วิ่งวิ่งรัน
ไปละ เฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวนี้
ทุกคน ทุกคนเนี่ย
ดาวปากบวมพี่กุ๊กกุ๊ก
เนี่ย
เนี่ยบวมเลยเนี่ย
โอ๊ย ดึงดาวเจ็บไหมอะไหนอะ
ร้องไห้เลยดูดิน้ำตาไหลเลยอ่ะพี่กุ๊กกุ๊กรีบดึงดาวไปโรงพยาบาลดีกว่า
ดึงดาวปากบวมเลยอะ ตาแดงปากบวมขี้
โอ้ยเนี่ย
ตาร้องไห้เลยอะ
รีบพาดึงดาวไปโรงพยาบาลดีกว่า
ไอ้ดึงดาวคน
ไปดึงดาวโรงพยาบาล
ไม่ใช่
บอกแล้วว่าอย่าไปกัดไฟกัดไฟดูดิดูนี่ปากนี่
ทุกคนปากบวมแดงเลย นี่เลือดไม่ไหลอ่ะเนี่ย ทุกคนช่วงนี้นะคะรู้สึกโชคร้ายมากเลยค่ะแม่พี่กุ๊กกุ๊กนะคะก็เลยบอกว่าต้องปล่อยโคมลอยนี่
ตามความเชื่อโบราณนะพี่
ใช่ความเชื่อโบราณต้องปล่อยโคมลอยนะคะ แล้วเราก็ทำให้มันพองๆใช่ไหมคะ ไปแล้ว โอเคทุกคนงั้นวันนี้พี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูดึงดาวต่อก่อนนะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ดึงดาวด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย